สวัสดีครับผม วันนี้กลุ่ม6พวกเราจะมา present เรื่องพอลิเมอร์นะครับผม มาเริ่มกันเลย พอลิเมอร์คืออะไรนะครับ พอลิเมอร์คือสารประกอบที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ มีมวลโมเลกุลมาก ประกอบด้วยโมโนเมอร์หลาย ๆ หน่วย มาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ครับ พอลิเมอร์นั้นแบ่งได้ 2 ประเภทนะครับหนึ่งเลยคือพอลิเมอร์สังเคราะห์เกิดขึ้นได้จากการสังเคราะห์นะครับ ผลิตโดยนำโมโนเมอร์มาทำปฏิกิริยาเคมีภายใต้สภาวะที่เหมาะสมทำให้เกิดพันธะโคเวเลนต์ครับ โมโนเมอร์นั้นที่ใช้เป็นสารตั้งต้นเป็นสารไฮโดรคาร์บอนครับ อย่างเช่นพวกพลาสติกครับที่เป็นประเภทสังเคราะห์พอลิเมอร์นะครับ ไนลอนหรือคาร์บอนเป็นต้นนะครับ ส่วนประเภทที่2ครับ พอลิเมอร์ธรรมชาติครับ เกิดขึ้นได้เองได้ตามธรรมชาติเลยครับ พบได้ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยครับ มีความแตกต่างกันในแต่ละชนิดและในแต่ละพื้นที่ครับ สิ่งมีชีวิตนั้นผลิตด้วยกระบวนการทางเคมีครับ อย่างเช่นพวกแบบแป้ง อะไรบะยางธรรมชาติอะไรแบบนั้น หรือโปรตีนอะไรแบบนั้นครับ เป็นต้น
พอลิเมอร์พันเอกพอลิเมอร์ คือพอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยโมโนเมอร์เพียงชนิดเดียว ยกตัวอย่างเช่น แป้ง เซลลูโลส ไกลโคเจน พอลิเอธีน พอลิสไตรีน พอลิโพลีน พอลิเมอร์รวม พอลิเมอร์ที่ประกอบด้วยพอลิเมอร์สองชนิดหรือมากกว่าสังเคราะห์เพื่อให้พอลิเมอร์ที่ปฏิบัติตามที่ต้องการมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น โปรตีน โพลีเอเธอร์ โพลีเอไนด์ ยาเอสบีอาร์ ยาเอบีเอส
โครงสร้างของพอลิเมอร์แบ่งได้สามประเภท พอลิเมอร์แบบโซ่ตรง โซ่พอลิเมอร์เรียงกันมากกว่าโครงสร้างแบบอื่น ๆ มีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวสูง มีลักษณะแข็งและเหนียวกว่าโครงสร้างอื่น ๆ พอลิเมอร์แบบโซ่กิ่ง มีทั้งโซ่สั้นและโซ่ยาว กิ่งที่แตกออกทำให้ไม่สามารถจัดเรียงชิดกันได้มากนัก มีความหนาแน่นและจุดหลอมเหลวต่ำ ยืดหยุ่นและมีความเหนียวต่ำ โครงสร้างเปลี่ยนรูปได้ง่าย พอลิเมอร์แบบร่างแห มีพันธะที่เชื่อมระหว่างสายโซ่อยู่น้อย ก็จะยืดหยุ่นได้มาก แต่หากมีมากก็จะแข็งไม่ยืดหยุ่น มีความแข็งแต่เปราะหักง่าย
เกิดการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการย่อยสลายของพลาสติก ย่อยสลายได้ในสภาวะแวดล้อม เกิดมลภาวะจากขยะอันเนื่องมาจากการใช้พลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ที่ถูกทิ้งหรือตกลงในสิ่งแวดล้อมที่มีสภาวะไม่เหมาะสมต่อการย่อยสลาย ความเป็นพิษของคอมโพสต์ที่ได้จากการหมักพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เนื่องจากการมีสารตกค้าง เกิดสารประกอบที่ไม่ย่อยสลาย การตกค้างของสารเติมแต่งที่เติมลงไปในพลาสติกย่อยสลายได้
การแก้ปัญหาการใช้พอลิเมอร์สังเคราะห์ การลดการใช้ เป็นการลดหรือใช้ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์สังเคราะห์ให้น้อยลง การใช้ซ้ำ เป็นการนำผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์สังเคราะห์ที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนำกลับมาใช้อีกครั้ง การนำมาแปรรูปใหม่ เป็นการนำพอลิเมอร์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนำกลับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้มีคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย แต่ขอให้มีเถอะ ทรมานครับ งานเยอะมากเลยครับ แทบเคลียร์ไม่ทันเลย